i ขี่บอมืออื่นนะ่ะไอ้ขีบ้บอเป็นก็ลินสก,กี้ลินนั่นเองลินบอเป็นสวัสดีค่ะทักทายทักทาย,ท,ท,ยทุกคนกไ,ไม่เจอกันนาน no, okay, โอ้โซมินไม่ได้เอาคลิปลง but then you accidentally put the wrong spot หนามากเลย and you press first before I even press พอดีเลยค่ะท่าเอ้ค่ะท่อ้ลิ้นสกี้มันที่แบบล่มตะรอดนะสบายดี

ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยเป็นคนลาวหรือคนไทยคะไอเดียฮะไอเดียเอาคนนี้วะไอยเอาคนนี้วะหนาวมากเลยเอาคนนี้วเอาวะขนาดอยู่ในห้องนั่นแหละขนาดอยู่ในห้องนั่นแหละ นัดอยู่ในห้องอย่างดาวเลยไป็นอกในโอเวเลาตัวนีโบอะไรคะพนี้บไม่เอาไม่เอาไม่ชอบคนี้คนนี้เลยนี้เลยมันเพอร์ฟิคบอคอยเพอร์ฟิคบอค่อยมาผัวนั้นนะผัวอสอสี่อย่างวะเอ็นเตย์ไปเดอร์ก็โอเคได้ เออสไปเดอร์แบบมันแบบตันลกนั่นแหะคือมันบสไปเดอร์สไปเด้อจะลกแล้วก็มันมีอีกคนหนึ่งแล้วมักแบบมักในความแบบตันลกของเรานะเดี๋ยวเราก็ล่อเลยเคียวทักทายค่ะทุกคนอยู่กับน้องน้ออยู่กับน้องๆ หองเลเลย้ทักทายคะ่ะทุกคนหนาวมากเลย like นักเรียนหยุดปีใหม่ไหมครับหยุดค่ะหยุดตอนนี้มาเที่ยวที่ญี่ปุ่นค่ะ มา,มาคนณเลยมาคุณได้วคนนี้ไอวคนนี้ก็โอเคเคดีดดอ,อยู่ในห้องอะใซแอร์เย็นใส่แอร์อุน่นยังเย็นไปนอกเลยว่าไม่ไหว วันนี้ฮ่าจะไปเลาะตลาดไปเล,ลาะตลาดอีกวามันนี่ไปอีกวะตลาดปลาเนหนาวเมื่อวานนี่นะเฮ้ยไปแล้วแบบเอ้ยที่หมะมันตกแบบโตแบบแข็งแบบเอ้ยสิเลย <Okay. S 1> นหนาวแหงนะ <Hi. S 1> ตีนมือแบบสั่นสวัสดีนะคะทุกคน <ersch> ทักทายค่ะทักทาย <soc> คนที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านมานะมันมีแดดออกโอเคเลยจุอะลิ่ยกัะมันยากบเกสกินีใดูเด็กๆ ยูคนลจาเจอ oh <my> ยาให้เบิร์น้องนะคิวเดียเป็นฟ้าแฝดคิวเดียมาเน่คิวเดียเดี๋ยวน้องตาจะให้ดูนะ <c oughs> น้องที่น้องตา <c oughs> เลี้ยงสองคน นี่เลยโออไไอเีีคอเียไอคิวาน,นี่อนเ,นเอาเป็นอย่างตองอน้ำกันสบายดีไะใช่สบายดีนะไอไมีเขี้ยวออเขี้ยวไปไหนเขี้ยวไปไหนฟันไปไหนฟันไปไหนฟันหาย

มันหนาวสบายดีเลยสว่วงนี้ส่องของน้องาไม่คอยคลิปลงสวัสดี พอ่อเมรีจะไปเลาะห้างวะไปเลาะห้างไปกิน,ข,น,กนข้าวพ่อเมรียังไม่กินข้าววะยังไม่ทันกินข้าวอ่ะ แต่ว่าข้าวเช้าเขาก็กินแล้วเด็กกินบ่าเข้าวส่วนเริ่มตื่บอ่อยแล้วง่วงนอนนอนเด็กตื่นเช้าน,อน้องกาสวัสดีค่ะทักทายค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะช่วงนี้น้องตามไม่ค่อยได้เอาคลิปลงวุ่นกับเด็กๆไปเรื่อยๆไปนูน่นไปนี่ไปนั่นตอนนี้ก็อยู่ที่ญี่ปุ่นอีกสี่ห้าวันก็กลับไปสิงคโปร์แล้วก็ไปที่ลาวเวียงจันทร์ ช่วงนี้ติดกับเด็กๆ <laughs> นอกน่าจะหนาวนะมันนี่เบิ้งเขาเจ้าใส่สุดนะเห็นชุดที่เขาเจ้าใส่แล้วแบบว่าโอเมกอดฉันจะหลอดไหมเนี่ยเสื้อแค่นี้เมื่อวานนี้ก็โตจนแข่งเสือ้อโตแบบใหญ่ๆมาเริ่มมาเทอก็ยังเอาไปอยู่ เพื่อใจให้ฉันบ้างไหมผู้ใดน้อนอ่ะนันเาไปซื้อเครื่องสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกคนทักทายกันได้นะคะ

อะไรขนาดนี้จากโมงอันนี่บ่ายโมงแล้ว

ฮัลโหลสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีคนที่ผ่านไปแล้ะผ่า,านมาเลยหา้น้ำดื่มก่อน บัะเอ้าถมันเป็นาตุกฝุ่นหาตุกไอ้กินไปแล้วสองสามตุกเด้ไม่ค,คิดกินหรอเอาอีว่ะงาเดียวมามดล้ด้ไอ้าตุกอ่ะหาเแดงไม่โลบแรง้าสิมีนแคสิตุกหรือาตุกเอาตุกอ่ะเอาซิบเลยเส้ย Aw sep, no, no. <coughs> hello sep, hello, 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 Yes. hello, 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 เมื่อเช้านี่เขาก็มาให้เฮาเลยนะได้่ามันเบิดกินน้ำแบบเปลืองเปลืองมากนี่กินหรืวววววอว่าเททิ้งเนี่ย<อ>นี่เอากินหรือว่าเททิ้งวะเขาว่าจังไรเขาจะเอาสิบตุกเลยสองตุกแต่ละมือ่ได้ ฟีดันสงมือละสงตุกแ้อะรเมื่อคืนได้จัะได้ห้าตุกเขาเจ้าบุให้กับบลุประหยัดเลยเี่ยต้องกินน้ำหลายหรืออนามนตุกกระไร ฮะกิ m, ่นน้ำห้องน้ำนี down. ่แล้วก็น้ำมันตุ้งเทดน้ำบบเป็นเด้อแค่กินน้ำห้องน้ำในบ่ได้าะบ้าแล้วเธอกินไม่ได้ป๊าแต่ไหน คิว <Okay. S 2> ทำอะไรไม่นเอ,เอสแป๊ดคนละเจ้อ้าวเคยมีคนมาเคาะประตู สวัสดีสวัสดีค่ะทุกคนเิียวกินขนมนะเมื่อไอ้่ปอเป็นยังดูอยากว่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะทุกคนทักทายนะคะ

อยากไปปีนภูเขาหรือเทิงหิมะ Lil? Lil? im Lil? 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 con Lil? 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 con Lil? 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 อึดบนนอนว่ามันเป็นนอนอู่พื้นนุม่มเพื่อนบางขังบบไม่นุ่มเพื่อนของนองเสียงแล้นนี่แหละพาให้ค่อย,อยากรลับเสียงแบบกมนอนนะ ลับแล้วมันนี่จะได้ลงไล้แหละตาแทบจะไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมือแบบอีเป็นน้ำก้อนแล้วเย็นมือเย็นแหง คอยโอ้จบไรกันนะกคมาเอาแบบนะใครใครใครจบไรก่อนนะเดี๋ยวล้วก่อน